สวัสดีครับทุกคนวุ่นวาย สตอรี่ Channel นะครับทุกคนครับมีพี่ๆหลายท่านถามมาว่าเฮ้ยตั้งแต่เลี้ยงหมาป่ากับหมาปอมมาเนี่ยให้ลุงเก่งบอกข้อดีของหมาป่าและหมาปอมหน่อยว่าตั้งแต่เลี้ยงมามีความชอบแบบไหนมากกว่ากันนะครับแล้วก็บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้สนับสนุนโดยอาหารน้องหมาคานิว่านะครับคนว่าใช่หมาก็ชอบ
เพราะว่าคานิว่าเนี่ยบำรุงขนให้สวยงามและสุขภาพดี
สำหรับคำถามที่ถามมาว่าระหว่างหมาป่ากับหมาปอมชอบแบบไหนมากกว่าหรืออะไรที่เลี้ยงง่ายกว่าคำถามที่บอกว่าชอบอะไรมากกว่ากันเนี่ยผมก็ต้องตอบได้เลยว่าผมไม่สามารถบอกได้เลยว่าผมชอบอะไรมากกว่ากันเพราะว่าในแต่ละสายพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือว่าจะเป็นบ้งขนเนี่ยเขาก็มีความน่ารักและความน่าเอ็นดูในแบบที่เขาเป็นนะครับทุกคนอย่างเช่นอย่างตัวบ้งขนเนี่ยเขาจะมีความเลี้ยงง่ายใช่ไหมเขาจะมีความเลี้ยงง่ายมีความชอบอ้อนแต่ว่าถ้าเป็นข้าวเหนียวเนี่ยเขาก็มีความชอบอ้อนแต่ว่าเขาจะมีความดื้อมีพลังงานที่เยอะกว่าซึ่งมันก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของน้องข้าวเหนียวนะครับเวลาที่เขาอยากให้เรานวดหรือเวลาที่เขาเดินเข้ามาอ้อนเราเนี่ยมุมมองนั้นน่ะผมก็มองว่ามันคือความน่ารักที่ไซบีเรียนสามารถส่งมอบให้ผมได้แล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยเขาแสดงออกถึงความรักให้ผมได้เช่นกันครับส่วนตัวน้องปอมเนี่ยถามว่าแสดงออกด้านนั้นไหมก็แสดงออกแต่บางทีมันก็มีความก้าวร้าวนิดๆหน่อยๆนะครับอย่างเช่นแบบมีความห่วงเจ้าของมากจนเกินไปนะครับแล้วก็บางทีเวลาพี่เหนียวเดินมาใกล้ผมหรือใกล้คุณเยวันอย่างเงี้ยน้องปอมก็จะมีความห่วงก็จะมีความแง่งบ้างนะครับทุกคนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในมุมของเจ้าของเนาะก็มองว่าน้องเนี่ยแค่ต้องการความรักแต่ว่าน้องอยากจะได้แค่คนเดียวไงแต่อย่างในมุมของข้าวเหนียวก็บางทีอ้อนก็มีแบบเอ้ยฉันก็มีความเผื่อแผ่อยู่อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความต่างอยู่ปอมนี่คือแบบฉันต้องเป็นที่หนึ่งแต่ข้าวเหนียวคือแบบฉันขอแค่ความรักจากเธอก็ได้อันนี้แค่ความคิดเห็นจากผมคนเดียวนะครับทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าเวลาที่ไปไหนมาไหนเนี่ยเวลาที่เอาน้องบ้งขนหรือว่ายายสาออกมาข้างนอกเนี่ยก็จะมีความเดินทางไปนู่นไปนี่ไปนั่นง่ายกว่าอย่างที่เห็นในคลิปนะครับว่าน้องก็จะมีความนั่งตักได้นะครับทุกคนแล้วก็เวลาที่ต้องเดินลงไปข้างล่างหรือว่าจอดสถานที่ต่างๆเราก็สามารถหยิบน้องแล้ว take away ใช้คำว่าหยิบแล้ว take away ไม่ได้ก็คือสามารถอุ้มน้องแล้วไปไหนมาไหนได้เลยแต่ในมุมกลับกันถ้าเป็นพี่ข้าวเหนียวนะครับก็อาจจะต้องแบบมีความใช้สายจูงอยู่ตลอดเวลาแล้วก็น้องด้วยความที่พลังงานเยอะเนาะแล้วก็ต้องมีความ active อยู่ตลอดเวลาซึ่งมันก็จะได้ความบันเทิงตามมานั่นเองครับเวลาน้องแบบพาน้องใส่จูงนะฮะก็ต้องใช้แรงเยอะกว่าแต่ถ้าเป็นน้องปอมอ้วนอย่างเงี้ยก็จะต้องอุ้มได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบแล้วกันนะครับของแต่ละสายพันธุ์นะครับแต่ทั้งสองสายพันธุ์นั้นนะฮะรวมๆแล้วก็คือชอบนั่งรถทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปอมก็ชอบนั่งรถเพราะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศรวมถึงพี่เหนียวเองก็ชอบนั่งรถเพราะเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศเช่นเดียวกันนะครับเพราะงั้นใครที่เลี้ยงหมาก็อย่าลืมพาน้องหมาออกไปเที่ยวออกไปเดินทางเพื่อไปชมโลกข้างนอกด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe วุ่นวาย สตอรี่
ไปลงให้หน่อย
แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในอี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะคร
ว่าจะชวนยายไปัซื้อกาแฟ
บ
โอ้ย
เจ้าว่าอยู่ก็เลยขับขึ้นมา
ส่วนคำบทนั่นล่ะ
อีหลี
ส่วนคำใจเอ้ย